ทำยังไงดีถ้าหาก Messenger ของเราขึ้นข้อความว่าฉันไม่สามารถตอบกลับข้อความบน Messenger ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหานี้ค่ะค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาใน Messenger ของเรา ที่เวลาที่เราจะต้องการตอบกลับใครบน Messenger Messenger ขึ้นบอกว่าฉันไม่สามารถตอบกลับข้อความบน Messenger นี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาขั้นตอนแรกกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะท่านผู้ชมให้เราเข้าไปที่ Play Store นะจากนั้นให้เรากดไปที่ปุ่มค้นหาพิมพ์ไปว่า Messenger จากนั้นกดแตะไปที่ Messenger ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตนะคะ ให้กดอัปเดตนะ อ่า อย่างของน้ำ น้ำยังไม่ได้อัปเดตก็ให้กดอัปเดตค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราอัปเดตแอปพลิเคชัน Messenger เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยตรวจเช็คอินเทอร์เน็ตของเราว่าสัญญาณเนี่ยเสถียรดีไหม ถ้าหากว่าสัญญาณไม่ดีไม่เสถียรให้เราเปลี่ยนไปเชื่อมเป็น Wi-Fi แทน โอเคเนาะ พอเราทำสองอย่างนี้แล้วก็ให้มาทำอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะท่านผู้ชม อีกขั้นตอนนะคะ คือให้เราเนี่ยไปเช็คพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของเราว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเพียงพอไหม เพราะว่าแอป Messenger นะคะ เขาก็กินพื้นที่อยู่พอสมควรนะ โดยวิธี โดยวิธีการเช็คให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นเลื่อนขึ้นค่ะ มาที่แรมและพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูล แรมและพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลให้เราเข้ามาดู อย่างของน้ำพื้นที่ก็เหลือ เอ่อ เหลือเยอะอยู่ โอเค โอเคนะคะ เช็คแล้ว อัปเดตแอป เปลี่ยนสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็เช็คพื้นที่จะเก็บข้อมูลแล้ว ถ้าหากเราเข้าไปที่ Messenger แล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าหากเราทำสามสิ่งนี้ไม่ได้ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นมาที่แอปพลิเคชันและการอนุญาตไปที่ตัวจัดการแอป จากนั้นไปที่ Messenger นี่นะคะ Messenger และไปที่ จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง กดล้างข้อมูลล้างแคชให้หมดนะคะ โอเคนะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเนี่ยกดปุ่มปิดเปิดเครื่องค้างไว้ แล้วก็กด Restart นะคะท่านผู้ชม โอเคนะ ทีนี้ค่ะ พอเราทำตามที่น้ำบอกแล้วให้เราเข้ามาที่ Messenger จากนั้นถ้ามันยังไม่ได้อีกนะคะ ก็ให้เราเช็คเช็คนะคะว่าบุคคลที่เราต้องการตอบกลับแล้วเนี่ย เขาได้ปิดใช้งานบัญชี Facebook ไปหรือเปล่า หรือว่าเขาได้ลบบัญชี Facebook ไปไหม ให้เราเช็คนะคะ และก็ต้องเช็คอีกว่าเราได้บล็อกเขาไว้หรือเปล่า โอเคนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ Messenger ของเราไม่สามารถตอบกลับได้ แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อสำคัญมากเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับการที่เราไม่สามารถตอบกลับใครได้เนี่ย ก็อาจจะเกิดจากที่เราโพสต์เราพิมพ์ข้อความที่มันขัดแย้งต่อมาตรฐานชุมชน ก็อาจจะส่งผลให้บัญชีของเราเนี่ยถูกจำกัดชั่วคราว และไม่อนุญาตให้เราตอบกลับข้อความได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่าเราไปพิมพ์ข้อความที่มันขัดต่อมาตรฐานชุมชนหรือเปล่า ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ